เอา
สวัสดีครับวันนี้สกานิวรายงานข่าวพิเศษวันแม่แห่งชาติ 2555 ณ ปราสาทเมืองต่ำ วันนี้นะครับเรามาในนามครอบครัวเดชชัยพิทักษ์พาคุณแม่จันพินเดชชัยพิทักษ์มาเที่ยวนะครับที่ปราสาทเมืองต่ำบุรีรัมย์ครับเมื่อกี้เราไปที่ พนมรุ้งดูมาพนมรุ้งมาแล้วนะครับวันนี้เราก็ลองมาดูที่ปราสาทเมืองต่ำซึ่งเป็นต้นแบบของพนมรุ้งเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆได้เลยครับ
มองทางเดียวทะลุหมดเลย
ที่เห็นยืนเสื้อลายๆนั่น
มองทางเดียวทะลุหมดเลย
อันนี้แขกพิเศษของเรานะครับคุณแม่จันพินเดชชัยพิทักษ์ครับพูดความรู้สึกเกี่ยวกับทริปนี้หน่อยครับคุณแม่ครับ
ทริปนี้เหรอคะมีความสุขมากๆค่ะเนื่องในวันแม่วันนี้ขอให้ลูกทุกคนมีความสุข
อะไรโอเค
ที่เร็วมัน
น้องพิมพ์สัมภาษณ์ข่าวเลยลูกมา
ไม่เป็น
หลานอายนะครับถ้างั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่แห่งชาตินะครับ
เฮ้ยมีแขกพิเศษอีกคนนึง
ขอบใจมากๆนะลูกทุก
สุรเดช
เดี๋ยวมีแขกพิเศษเพิ่มอีกคนนึง
อันนี้ สัมภาษณ์คุณพี่ต้อมครับคุณพี่ต้อมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึก
ดีใจพาแม่มาเที่ยว ดีใจเห็นแม่ตื่นเต้น
ดีใจเห็นแม่มีความสุข
โอเค
โอเคครับขอให้ทุกคนมีวันแม่แห่งชาตินะครับแล้วก็ขอให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่แล้วกันสุรเดชสายภาพสุรชัยรายงานทีมข่าวสกานิวสวัสดีครับ
ขอบใจลูกๆทุกคนนะจ๊ะ